ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกับบัรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของมโหสถด,ดัณิตเป็นอนุบานในตอนก่อนพระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยคณะติดกับเข้ามาอยู่ในแดนของพระเจ้าจุณน,นีพรหมทัต์ ต่างคนต่างก็ปรึกษาหารือกันอาจารย์นั่งสี่หมดทางถึงกับว่าจะต้องหาทางให้โมโหสถช่วยหวังว่าบรรดาท่านผู้ฟังและลูกหลานที่รักก็คงจะยังไม่ลืมอาการทั้งหลายเหล่านั้นเรื่องราวาต่างๆมาวันนี้เรามาต่อกันไปเลย ว่าพระเจ้าอิเทียราชเม่ได้สดับคำของเทวินก็ทรงระลึกถึงเหตุทรงระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำใบแก่มโหสถ <c oughs> จึงไม่สามารถจะตรัสกับมโหสถได้แต่ก็ได้คร่าครวญจมโหสถได้ยินถนัดว่าบุคคลผู้แสวงหานะ แก่นต้นกล้วย,ยนะดูภาษสิท์นะลูกนะบุคคลผู้สแสวงหาแก่นต้นกล้วยแล้วแก่นไม่งิ้วไม่ได้ฉันใดเราก็สแสวงหาบมายที่จะปลดเรื่องให้พ้นทุกจากปราชทั้งห้าไม่ได้ฉันนั้นนี่ทรงปรารภท่านนี้ก็หมายความว่าไอ้ต้นกล้วยก็ดีต้นงิ้วก็ดีมันไม่มีแก่น หมายถึงว่าเวลานี้ความทุกข์จากพระองค์มีมากขนาะขั้นจะถึงสิ้นชีวิตแต่แต่ว่าบรรดานักปราั้งห้าคนก็ไม่มีใครคิดที่จะช่วยเหลือและทรงตัดต่อไปว่าช้างอยู่ในที่ไม่มีน้ำที่นั่นก็หาเป็นประเทศใหม่เป็นประเทศใหม่หมายความว่า ช้างนะ่ะถ้าอยู่ในที่ที่ไม่มีน้ําที่นั่นก็ไม่ควรจะเป็นที่อยู่ของช้างเพราะช้างเป็นที่อาศัยน้ำข้อนี้ฉันใดเราอยู่ใ,นในกล้กับคนเขลาคนชั่วคนขลาดคนหาปัญญาม่ได้ก็ชื่อว่าอยู่ในสถานที่อันไม่ใช่ประเทศฉันนั้นไม่ บัณฑิต้าคนจะหาคนที่เป็นที่พึ่งของเราแม้แต่สักคนเดียวก็ไม่มีนี่ความจริงเวลาก็เขาเป็นที่พึ่งให้เขาแนะนําแล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นอันตรายแต่อาศัยควายแก่อยากจะกินหญ้าอ่อนไม่รับฟังคําตักเตือนของคนที่ก็ทราบแล้วว่ามโหสถเป็นคนฉลาดแต่ถ้าว่าบรรดาลูกหลานที่รัก ภาสิิโบราณนี้กล่าวว่าสีเท้ายัางรูปรราชนักปราชอยังรูปพรังสองขายันเย่มมนก็ต้องเซลงบ้างเป็นนั้นว่าพระเจ้าวิเทหราชถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์แต่ก็ยังเป็นปุตุชนคธนธรรมดาที่ยังหนานแน่นไปด้วยกิเลสเราจะไปโทษท่านว่าท่านเลวก็ไม่ได้ ถ้าตามกฎของพระศาสนาก็ถือว่ากฎของกรรมถ้าบรรดาลูกหลานบังเอิญจะพบเหตุอย่างนี้ขึ้นมาบ้างก็จงตัดสินใจว่าถ้าเราจะพึงตายเพราะเหตุนี้ก็ถือว่าในการก่อนเราทำกรรมไม่ดีไว้ถ่ากรรมอย่างพระเจ้าวิเทหราชก็จงอยจะพึงโทษชาติก่อนมันมันเป็นเรื่องราวของชาตินี้ ที่หลงในอิสตรีจนเกินไปที่ตั้งใจคิดว่าศัตรูจะมาเป็นมิตรความจริงเรื่องศัตรูที่จะมาเป็นมิตรนี่ต้องคิดให้มากไม่มีศัตรูตนใดที่ตั้งใจจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราการที่เขาเข้ามาทําดีนั้นหวังแค่เราหลงคนของเขาแต่ว่าเขาอาจจะไม่ลงมือประหารเอง ขณะที่เราจะถูกประหารและถูกทำร้ายเขาอาจจะอยู่กับเราแล้วก็ช่วยเราป้องกันแต่นั่นเป็นการเปิดจังหวะให้เพื่อนของเขาหรือคนขอเขาประหารเราต่างหากข้อน,นี้ขบรรดาลลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จำไม่ด้วยจงคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา นั่ก็เพราะวันนั้นว่าก็จงคิดว่าคนทุกคนอาจจะประหารเราเมื่อไรก็ได้เพื่อนจะเป็นศัตรูก,กับเราเมื่อไรก็เป็นได้คุยกันต่อไปว่าหัวใจเขาหัวใจของเรานี่หวั่นไหวปากของเราก็แห้งผากเราเป็นเหมือนถูกไฟเผากลางแดดย่อมจะไม่ดับได้โดยง่าย นี่เป็นการลำพึงลำพันธ์ของพระเจ้าวิเทหราชเตาของช่างทองร้อนะอุภายในนะแล้วก็ภายนอกไปร้อนฉันใดหัวใจของเราร้าวร้อนอยู่ภายในแต่าภายนอกมันไม่ร้อนเหมือนกันโมโหสดบัณฑิตได้สันดับพระราชดำร,รัสก็เกิดความโศกสาร กับเห็นพระองค์ทรงมีพระเสโทคือเงินหลังไหลโสมพระวรากายและประพักหน้าเงินไหลซีดแซดเรื่องไหไไหลโส,ส,สมตอนนี้จะตายแล้วนี่ควายแก่อยาก,กินกยาอ่อนจำไว้นะมันดาควายแก่ทั้งหลายที่ปรารถนาย,อยาอ่อนจงจำไว้แค่บ้านพังไม่เป็นไรถ้าควายชุดไหนหรือท่านพลใดเป็นผู้บริหารประเทศ ถ้าติดยาอ่อนแล้วก็ระวังระวังหน่อยในสมัยก่อนๆและในสมัยนี้ก็อาจจะมีที่มีความหลงไหลในอิสตรีนะมีมากบางท่านเป็นผู้ทรงอำนาจใหญ่แต่ก็ต้องบรรลัยไปด้วยหน้าอ,อิสตรีอิสตรีถึงก็อยู่ในประเทศของเราไม่ได้ต้องไปตายตามประเทศก็มีในในการก่อนโน้นะนานมาแล้ว การจะปฏิบัติงานทุกอย่างต้องือประวัติศาสตร์เป็นสำคัญถ้าทิ้งประวัติศาสตร์คือกิจที่เขาทำมันแล้วเราจะคิดว่าเราดีแต่ผู้เดียวน้ไม่ช้าเราก็พังประวัติศาสตร์เป็นที่พึ่งของคนทุกคนเป็นอันว่าวจาวิเทราชโอ้โหเสียเมืองโซมพระพักและก็ทรงเช็ดอยู่บ่อยๆมโหสถสงสาร จะได้กราบทูลให้บาประไทยว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์ทรงอย่าวิตกกังวลพระราชเาไทยเป็นเลยพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาาัษ <c> า <oughs> ข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาาัษาปลดเรื่องพระองค์ผู้เป็นเหมือนดวงเสมือนดวงจันทร์หรือว่าศูนย์ หรือว่าหะเขาบอกว่าศูนย์ไเฉยๆเนี่ยข้า,ข,าข้าพระพุทธเจ้าจะสรองจะปลดเปลือกพระองค์ผู้เป็นเสมือนดวงจันทร์และสุริยุปราคานะซึ่งธูราหูจับเหมือนช้างติดลมหรือว่าเหมือนงูที่ติดอยู่ในกระโปรงหรือว่าเหมือนนกที่ติดกระโปรง รูปปลาที่อยู่ในแหให้พ้นจากความนำเข็นข้าพระพุทธเจ้าจักให้กองทัพปัญจา,นาลนครหนีไปเหมือนห <c oughs> นีไปเหมือนไล่ฝูงกาไปด้วยก้อนดินฉชนั้นพระเจ้าค่ะไม่นี่ฟังวาทแล้วก็จำในะลูกหลานที่รักถ้าผู้ใหญ่หัวดือ หรือผู้บังคับบัญชาหัวดือ้อแต่ว่าเราจะปล่อยให้ความพินาศเกิดขึ้นไม่ได้หาทางป้องกันความพินาศเสียก่อนแต่ก่อนที่จะช่วยก็คงคงจะสั่งจะสอนให้มีรู้สึกสำนักตัวอย่างมาโหสดทำกับพระเจ้าวิทีหรารัตแต่ว่าวิธีทำจงอย่าทำได้ความเย่อหยิ่ง จงศึกษาจริยาของมโหสถเป็นสำคัญการเตือนให้รู้สำนึกเป็นของดีแต่ลีลาการเตือนต้องฉลาดและการกระทำก็ต้องดูหน้าคนต้องดูอกาศ <c oughs> ว่าน้าคนในใจคนพู้นั้นเราจะทรมานโดวยวิธีไหนจะตักเตือนโดวยวิธีใดน,นี้ต้องฉลาดถ้าไม่ฉลาดมันก็เป็นโทษ <c oughs> เป็านั้นมาคุยต่อไปเธอกราบทูลว่าหากข้าพระพุทธเจา้ามิได้ปลดเรื่องพระองค์ให้พ้นจากที่ขับขันได้แล้วไซปัญญาของข้าพระองค์จะมีประโยชน์อะไรหรือบคุคคลเช่นข้าพระองค์จะมาเป็อนอมตะจะมีประโยชน์อะไรนี่กันดาโหเห็นไหม เกณฑดาบอาจารย์ทั้งสี่ที่อาจารย์สี่ยุโยงส่งเสริมให้พระเจ้าวิเทหราชรับนังพระเจ้าวิเทหราชได้ส่งสดับคําของมอโหสถก็กลับได้ความอุ่นพระทยขึ้นว่าบัดนี้เราเห็นจะรอดตายแล้วทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้ต่างพากัน,สนแสดงความยินดีทั่วหน้ากันเห็นไหม ไอโง่กแกมยิงแบบอาจารย์ทั้งสี่นะลูกหลานที่รักจงอย่าทำนะถ้าไรไม่สามารถก็บอกว่าไม่สามารถที่พระพุทธเจ้าทูลตัดว่านิสสัมะกระนังเสยโยให้ใครครวรใช้ปัญญาพิจารณาเสีก่อนแล้วยังทำดีกว่าการมาคราวนี้ก็บพระสายอาจารย์นั่นสียุโยงส่งเสริมพระเจ้าวิทีหาราช นะถูกกลลวงของเขานีนโดยการไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาคิดว่าค่าศึกเป็นมิตรมันไม่มีที่ไหนไม่ของง่ายๆฝ่ายอ <c oughs> าจารย์เสนกก็พูดระล่ำละลักด้วยความดีใจว่าท่านบัณฑิตท่านจะพาพวกเราทั้งหมดไปได้ยังไงพระสกต็ตอบว่าคอยดูอยู่ก็แล้วกันเราจะพาพวกท่านไปได้ยังไง แล,แล้วมื่อโาสถจีนได้ออกคำสั่งทหารด้วยเสียงเฉียบขาดว่าท่านนั้นหลายจงเปิดประตูอุโมงประตูห้องเครื่องยนต์คือประตูห้องนอนร้อเอ็ดห้องดวงประทีบร้อเอ็ดดวงในเขาสั่งเปิดไว้เจ้าวิเทราชพร้อมไได้วยเหล่าเสนานนอำมาตพระราชบริพาน จะสันเด็ดไปทาอุโมงบัดนี้ทำงานเดี๋วนี้แมสังเด็ดขาดเราทหารที่มโหสดวางประจำหน้าที่ไว้ต่างก็เปิดอุโมงทันใดนั้นภายในอุโมงก็มีแสงสว่างทั่วไปท่านบอกงามคล้ายคกะบีทสสภาคือที่ประชุมเทวดาเสร็จแล้วทหารจเจนีบอกมโหสดให้ทราบ ว่าได้เปิดอุมมงแล้วครับเมื่อโหสตินิกาลาทูลพระราชาว่าได้เวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์จงเสด็จลงจากประสาทเถิดพระเจ้าวิเทหยราราชเสด็จลงจากประสาทมโหสถจัดให้เสนกำสน๊ำตามเสด็จต่อมาพระราชาพร,ร้อมด้วยอามาตย์ข้าราชบริพาร แลตนเองก็เดินตามสรเน็ดไปข้างหลังเมื่อพระราชาทอดพระเนตรหยุดภายในอุโม,โมย่างตะลึงมาตะลึงตะลานค่อยๆย,ย่างพระบาทพระเด็รไปทีละน้อยะน้อยมาโหสถต้องเตือนบ่อยๆว่านี่รีบไปเร็วๆสิเพรเดี๋ยวตายหรอกจะไปม,มัวชมความงามนี่ไปเดี๋ยวตาย นี่พระอาศัยติดค,ความงามในถึงมติดกับเขาเนะี่ยมันดาทหารีเหล่าหนึง่งที่มโหสถว่างไว้ไม่รู้ว่าพระเจ้าวิเทรชเสด็จมาจึงนำพระนางสลากเทวีซึ่งเป็นพระราชนีขอาพระเจ้าเจ้าจุนนีนนพรมทัตและพระนางนันทาเทวีมาเฮสีข้าพระเจ้าจุนนีและก็พระปัญจาระ ราชอะไรนะพระบัญจาระจันทรคุมารราชโอรสและนางสาวพระนางสาวยัหลดอนางเฉยก็มีผัวแล้วทีต้องสสีอบอกนางเฉยต้องนางสาวและก็พระนางจันพระนางบัญจาระจันทีพระราชิดาขอาพเจ้าจุลน,นีพระมทัต อกจอุมโมงค์ให้ประทับที่พระพรากว่างๆหมสวยภายใต้ดินนะว่ากันสวยพระเจ้าวิเทาราชเสน็จพระราชดำเนินออกจากุมโมงนะอ,ะออกจุมโมงมากับม,มงกับมโหสถกษัตริย์ราชวงศ์ทั้งสี่พระองค์คร่้นทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าวิเทาราชกับโมโหสถ ก็ทราบว่าได้ถูกคนของเขาเาสดหลอกจับตัวมาเสียแล้วต่างก็ตกพระไทยกันแสงให้ค้ามครูนหยุดยางหน้าเวทนาขณะนั้นเป็นยามราตรีคขีเงียบสงัดกลางคืนเริ่มดึกแล้วนี่นะเสียงค้ามครูนเขากสัตว์ทั้งสีได้ยินไปถึงพระเจ้าจุนานีพรมทัน์ พระเจ้าจุนนีเกือบจะตรัสออกมาว่านั่นดูเหมือนเสียงของพระนางนันทาเทวีอากาอะคออามะเหสีแต่ก็ยังไว้ไม่ได้ตรัดอะไรออกไปเพราะก็ทรงเกลงจะถูกเย้ยหยันจะหมัดและข้ะาราชบริพารว่าพระองค์นี่ช่างห่วงใยพระไทยแต่วัดถึงไม่เหสีมากถึงกับเราแวง ถึงกับเราแวงไปว่าให้เสียงที่มันดังเข้ามานี่นะเสียงที่ดังเข้ามาได้เป็นเสียงเมียแม้เวลานี้จะรบกันใจยังห่วงเมียอ,อีกคนต้องน่าคิดท,ทั้งทั้งที่พระองค์ไม่เห็นไม่เห็นสีจึงไม่ได้ตัดอะไรออกไปแต่ก็ไม่หายความวุ่นวายพระไทยชักาท่องูสิ <c oughs> อนี่มันเสียงอะไรมนร้องกริร๊กกรั๊กกริ๊กกรคล้ายๆกับเสียงเมียเรานี่ว่าแต่ในกองทัพที่เรายกกํกำลังมาเป็นแสนนี่ไม่ได้มีผู้หญิงแล้วเสียงผู้หญิงไม่เกิดยังไงแต่ว่าอาศัยขัติยมณนะในความเป็นพระราชาต้องนิ่งไว้มโหสถนำสนเด,ดเพระเจ้าวิเทหราช ประทับบนพ,พระพาเรียบร้อยแล้วจึงได้เชิญพระนางบัญจาลณจันทีตประทับเป็นกองรัตนะรัตนะกองแก้วนะจัดพิธีอวิเศษสมรสแต่งงานท้เสร็จโดยกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชให้ทรงรับพระนางเป็นมเหสีเป็นอนุวิธีสมรสสมรสกันในคืนนั้นก็เสร็จเรียบร้อยไม่ยาก มันไม่มีอะไรยากเนื้อต่อเนื้อใจต่อใจเมื่อความต้องการมีเสมอกันมันก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้องแต,ปต,ตโโ่ปิยโตชาเยตโสโคปิยโตชาเวติพยังความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักให้อันตรายเกิดจากความรักความรักที่อยู่สองครองคู่ไม่มีอะไรเป็นสุข นี่เป็นเรื่องของพระแต่เรื่องของชาวบ้านพระก็ไม่ขัดคออหมนกันในตอนนี้ท่านกล่าวว่าพระเจ้าวิเทหราชเสด็จกลับมิถิลานครมโหสถได้กราบทูลพระเจ้าวิเทหราชพร้อมด้วยกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ให้ลงจากพระพลาและก็เชิญเสด็จประทับเรือ300ร้อลำซึ่งเตรียมเทียบไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อพระเจ้าวิเทหราชสเสด็จประทับบนเรือนนะบนเรือนะร้อมบริรักษ์ั้งศิแล้วองสดก็ย,ยืนอยู่ริมฝั่งคงคาบันเทาวายอนุศาสตคำสอนในอนุศาสต์นนะ <c oughs> อนุสาสต์ท่าประวะตามสอนให้ศาสนะนีประ,ะคำสอนอนุประวะตามตามขึน้นแนะนำว่า จะถือว่าสอนถือว่าแนะนำาและเท้าไวาถ้าว่ากันหยงางภาษาไทย,ทยให้มันสลวยสลนวยนหน่อยเท้าไวาความเห็นว่าข้าแต่พระองค์ผู้บุผู้ทรงเป็นจอมทลาประชากรขอพระองค์จงปฏิบัติกับกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ให้เป็นเหมือนเหมือนเมืองพระประยุริยาตอย่าถือว่าเป็นศัตรู เหมือนกับญาติสนิทของระองค์ิยาทรงดูมินขอให้ทรงเคารพต่อพระญาติผู้ใหญ่ทรงรักเอ็นดูต่อพระญาติผู้น้อยเถิดนะพระเจ้าวิเทราชรับคำของมโหสถว่าดีแล้วพอมโหสถเราจ,จะปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าทุกประการทรงเห็นโมโหสถยืนอยู่ริมฝั่งไม่ขิ้นเรือ ยังได้ทรงเตือนมโหสถว่าพ่อมโหสถเจ้าจะมูรีรออยู่ทําไมเรารีบขึ้นเรือเถิดเราจะได้รีบไปกันให้พ้นเงื่อนมือของข้าศึกสำหรับมโหสถยันได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่มหาราชข้าพระองค์จะข้าพระองค์จะทรงละทิ้งผู้ที่จะนำมาจากมิถิลานครมิน แล้วเอาตัวรอดไปแต่พูดเดียวไม่ได้ข้าพระองค์จะกลับพร้อมกับบรรดาเสนนางคณิกรไม่ภายหลังขอเชิญพระองค์สเสด็จไปก่อนเถิดพระพุทธเจ้าข้าเฮ้เจ้าวิเทราชจ,จึงตรัสว่าพ่อบันดิตเจ้ามีทหารอยู่น้อยจะทายกำลังทหารจำนวนมากข้าว่าเจ้าจุนนีพรหมทัตไหวหรือ โอ้พรสุก็กราบทูลว่าถ้าบุคคลมีความเฉลียวฉลาดนี่เป็นเรื่องใหญ่ท่านบอกว่าแม้บุคคลนี้ถ้ามีความฉลาดไห้ใช้ปัญญาเนี่เป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าจะมีกําลังทหารน้อยก็ย่อมสามารถจะต่อสู้กับบุคคลที่โง่เขลาเบาปัญญาแม้มีเสนาคือทหารอยู่มากได้ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวจะสามารถกําจัดความมืดให้หมดไปได้เห็ไหมทำไมวันดวงอาทิตย์นั่นดวงเดียวเท่านั้นไอความมืดมันทั้งโลกแต่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแสงสว่างก็ทับความมืดทําโลกให้สว่างได้ฉันใดคนที่มีปัญญามากกว่าซึ่งมีกําลังน้อย ก็สามารถจะใช้ปัญญาเข็นฆ่าบุคคลที่มีกำลังมากกว่าได้ให้พ่ายแพ้ไปเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ลูกหลานที่รักเรื่องปัญญาเรื่องความคิดอย่าทำอะไรสักแต่เพียงเขาว่ายัางเวลานี้มีคนหลายคนตามดีนว่าชอบทำตนเป็นคนพุจริิตคิดไม่ชอบจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ซึ่งมันเป็นเวลาที่ไม่ไกลนักบรรดาคนทุจริตทั้งหลายนี้จะกลายเป็นศพจำฟังหลวงปู่จำคำาหลวงปู่ให้ดีนะต่อไปบรรดาคนทุจริตคิดมีชอบทั้งหลายจะกลายเป็นศพไม่มีญาติบางทีก็อาจจะตายเฉยๆบางทีก็หายไปเฉยๆ เพราะอะไรเพระว่ชาชะตาของประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นสู่ทัศสถานะความรุ่งเรืองเวลานี้ทรัพยากรต่างๆที่ไม่เคยปรากฏมาก็ปรากฏขึ้นมาแล้วทิ้งแก้วแหวนเงินทองน้ำมันแก๊สอะไรต่ออะไรเยอะแยะค่อยๆข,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 ขึ้นมาแต่ว่าผลดีที่พิงได้เป็น,ป,น,ป,น,ป,นประโยชน์กับประเทศชาติก็ต้องคนดีปกครองประเทศ ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวอย่างประเภทร่างรัฐธรรมนูญมีบคุคคลบางคนว่าควรจะให้ประชาชนเขามีส่วนร่างประชาชนที่ไหนมันก็มีไอ้คนไม่กี่คนที่หวังประโยชน์ส่วนได้ของตนเท่านั้นบรรดาประชาชนชาวไทยทั้งหมดไปถามเขาแล้วส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ส่วนเลวเขาบอกว่าเขาต้องการความเด็ดเดี่ยวความรวดเร็ว อย่างที่รัฐบาลตะเกียงศักดิ์ทำไว้น้ำท่วมตัดสินใจช่วยทันทีตั้งงบประมาณพิเศษน้ำลดส่งแท็กเตอร์ไปไถท,ทันทีช่วยไถและช่วยหว่านพืชพันธ์สิ่งใดก็จยให้ให้ทันทีไม่ต้องมานั่งพูดน้ำลายท่วมสภาแล้วเอาเราไปไม่ได้มีสมัยหนึ่งเข้าของไปจแจกแก่คนจน เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีจอบมีเสียมม,ม,ม,มีข้าวมีเสื้อมีผ้ามีของมีค่ามากแต่ปรากฏว่าในสมัยนั้นของไม่ได้ถึงคนจนบรรดาท่านผู้แทนทั้งหลายคำว่าผู้แทนนี้ไม่ได้สมัยสมาชิกสภาผู้แทนเสมอไปท่านผู้แทนรัฐบาลทั้งหลายทั้งสมาชิกสมาชักสภาผู้แทนด้วยที่เรียกว่าสส แล้วก็ฆ่ารายการด้วยบางรายที่เขาปรกาวว่ากินจอบกินเสียมกินทรายกินหินกินดินกินผ้ากินของเอาไปกินสมดดไปไม่ถึงนี่คนเลประเภทนี้ขย่าอ้างประชาชนคนที่อ้างไปชาวคคำว่าอ้างไปชาชนรัฐธรรมนูญต้องเป็นอย่างนั้นรัฐธรรมนูญต้องเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ถามประชาชนบอกเขาไม่ต้องการหรอกรัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงไม่สําคัญสําคัญที่ฝ่ายบริหารเป็นคนดีเข้าถึงใจประชาชนก็แล้วกันที่พูดนีไม่ได้ยกย่องรัฐบาลเกรียงศักดิ์แต่ไปเห็นว่าทําดีก็พูดว่าดีถ้าทําไม่ดีก็ต้องว่าไม่ดีเพราะหลวงป,ปู่ไม่ได้รับเงินเดือนจากคนเกรียงศักดิ์ชิวนั้น ว่าหลวงปู่พูดตามความเป็นจริงใครดีชมว่าดีใครไม่ดีขืนชมผิดคติธรรมของพุทธศาสนาแต่ลูกหลานจงจำไว้ว่าไม่ช้าหรอกเลือดจะหลังไหลทับถมพื้นปฐพีเพราะสาคนดีจะฆ่าคนไม่ดีอันนี้หลวงปู่ก็ห้ามไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาไม่ดีมาหน่อยเขาจาจะต้องตายกันเสียบ้างนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเฮการกฎค้งกรรมพระห้ามไม่ได้ห้ามได้อย่างเดียวคือว่าห้ามคนทุกคนว่าจงอย่าเว้นการกินข้าวจงอย่าเว้นการกินอาหารถ้าใครไว้เว้นการกินอาหารลูงปู่จะลงโทษถึงประหารชีวิต คืหมายความจ่าต้องให้คนนั้นตายไปเพราะอะไรเพราะเขาไม่กินอาหารเขาก็ตายไปเองจะไปลงโทษแลือไม่ลงโทษกไ็ไม่จำเป็นคุยกันต่อไปว่าโมโหสดได้กราบทูลเตือนพระเจ้าวิเทหราชให้รีบสเสด็จพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้พลฝึกผีพายนะให้พนทีพายถอยเรียวจากฝั่งแล้วก็ออกไปจากท่า ้าอาจารย์นสีก็ตามสเสด็จในคราวนี้ด้วยไอ้คนห่วยๆนี่ไม่น่าจะเก็บเอาไว้ในพระราชสำนักไะเจ้าวิเทราชทรงยินดีมากที่ความปรารถนาของพระองค์ได้สําเร็จลงในครั้งนี้เพราะมโหสถคือทรงพ้นจากห้าสิกกลับได้พระนางปัญจาระจันทีราชธินดาเขาพระเจ้าจานนีพรมมทัตอีกด้วย ไฟแก่ล่อ,อย่าอ่อนคนจะเคี้ยวใหญ่ก็ไไปรุ่นนะทรงปีติสมนัตมากตรัสสรรเสริญคุณโคโมโหสดว่าอาจารย์เสนกการอยู่ร่วมกับผู้ฉลาดเช่นมโหสถเป็นความสุขมโหสถได้ปลดเปรื้องพวกเราให้พ้นจากความพินาศเหมือนบุคคลปล่อยนกที่ติดอยู่ในกรงหรือว,ว่าปล่อยปลาที่ติดอยู่ในแห อาจารย์เสียนกไน้กราบทูลสนเสริญคุณขมโหสดว่าข้าแต่มหาราชเจา้าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะบัมฑิตทั้งหลายย่อมนำความสุขมาให้แต่ฝ่ายเดียวย่อมปลดเรื่องทุกภัยอันตรายได้เหมือนบุคคลปล่อยนกที่ติดอยู่ในกรงหรือว่าปล่อยปลาที่จุดติดในแหเอากันเท่านี้ก็แล้วกัน มาปล่อยนกปล่อยปลาที่ปล่อยนกเตกลงปล่อยปลาในแหนได้ก็เลิกปล่อยหยุดกันทีดีไหมมันเหนื่อยที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรลูกหลานที่รักก็เพราะว่าเวลามันหมดสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผลจงมีกัเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุพมีคุณทุกคน แนี่ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักจงประสบด้วความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลถ้าเพึงปรารถนาสิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี